สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ฝนตกพี่น้อง ฝนตกรินตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ Yaisom ก็สิมาเฮ็ดอันอยู่อันกินยามมื้อเช้านี่แหละค่ะ พริกจากสวนพี่น้อง เก็บมาแล้วก็เข้าตู้เย็นไว้ ทั้งพริกหนุ่มพริกธรรมดา Yaisom ก็สิเสียบ ใส่รวมกันเลยพี่น้อง ยามมื้อเช้ากับอากาศฝนตกริน เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินยามเช้าค่ะ วิถีบ้านๆง่ายๆพี่น้อง ทางใดฝนตกอยู่บ่น้อค่ะ พริกนี่ก็บ่ได้ซื้อพี่น้องเอ้ย ได้กินเรื่อยๆ ได้กินเบิดปี และตอนนี้ก็กำลังแยกต้นกล้า เพาะลงถุงดำไว้พี่น้อง เตรียมไว้ เพื่อได้ปลูกกะต้นเขาก็ใหญ่เนาะค่ะ Yaisom เสียบ ไม้นี่กะพี่น้อง ไม้จาบลูกชิ้นฮอทดอกหมู่นั่นล่ะเก็บไว้ ใช้ประโยชน์ต่อบ่ได้ทิ้งได้ Yaisom สองไม้เด้อพี่น้อง ไม้เดียวบ่พอ ใช้สองไม้ เสียบเข้าไปง่ายๆพี่น้อง อาหารยามมื้อเช้า มะเขือก็เก็บมาเรื่อยๆ พอได้กิน บ่ได้ซื้อพี่น้อง อันอยู่อันกินบ้านเฮาหาเอาค่ะ ไผดุหาก็บ่ได้ซื้อ แต่คนทำงานนี่ก็บ่มีเวลาก็ซื้อก็บ่เป็นหยังเนาะ ก็อุดหนุนคนที่บ่ได้ทำงาน ช่วยเหลือกันไปนะคะ เสียบสองไม้พี่น้อง แล้วเราก็เอาก้านเอาขวัญเขาออก เสียบหรือว่าจามก็อันเดียวกันนั่นแหละเนาะพี่น้อง ย่างไฟ ย่างไปย่างมาเกือบไหม้ <laughs> เกือบไหม้พี่น้องเอ้ย แล้ว Yaisom ก็มาเอาใบขิงพี่น้องหลังบ้าน ปลอดสาร อันนี้ฝนตกหำเนาะ เบิ่งว่ามีแต่แมงกิน ผักแพวนี่โอ้ยงามคักพี่น้อง ใส่ซัวน้องงัวเด้เนาะคักแท้ๆ เก็บผักเท่าที่มีค่ะ ผักสะระแหน่ โอ้ย ผักอีเสริม อยู่สวนก็มีพี่น้องแต่บ่ได้เอามา กินก่อน อันนี้ใบแมงแคงซอยพี่น้อง Yaisom ก็สิเอาโขลกก่อนแหละ จั่งแหลก ด้านนี้ก็ใบหอม โขลกใส่กันเลย จั่งแหลกง่ายกับพริก แบ่งพี่น้อง เพราะว่าเยอะ เฮ็ดแจ่วจ้ำนำ แล้วก็ตำใส่น้ำพริกนี่ ปลาดุกเด้อพี่น้อง อันนี้หาเอง นี่ใส่มองค่ะ มีหัวหอมซอยใส่นำพี่น้อง ที่ Yaisom ปลูกเองนั่นแหละ นี่ก็จามปลาเค็งฮ้อนๆ มาเด้อค่ะ มากินข้าวเช้านำกันพี่น้อง